สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีตามปีนักษัตรให้กับผู้ที่เกิดปีฉลูหรือว่าปีวัว ประจำเดือนธันวาคม โดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดปีฉลูหรือว่าปีวัวนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ผู้ที่เกิดปีฉลูครับดวงชะตาของท่านประจำเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีฉลูในช่วงของเดือนธันวาคมนั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่สิบไม้เท้า สัญลักษณ์รูปไม้เท้าตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้น หมายถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับการงานนั่นเองนะครับ เมื่อไพ่สิบไม้เท้ามาอยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center นั่นก็หมายความว่าการทำงานหรือว่าการร่วมฉลองสังสรรค์ของผู้ที่เกิดปีฉลูนั้น ตัวท่านเองจะได้ทำงานร่วมกับคนหมู่มาก หรือว่าจะมีการร่วมฉลองสังสรรค์กับญาติสนิทมิตรสหายของท่าน กิจกรรมใดๆที่จะต้องมีการเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับรวมไปถึงบางท่านนั้นที่เป็นพ่อค้าแม่ขายต้องให้บริการหรือว่าขายของให้กับลูกค้าจำนวนมากมากมายหลากหลายเพศหลากหลายวัยในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ บางทีบางท่านนะฮะได้ไพ่ใบนี้นั้นอาจจะมีการโยกย้ายไปทำงานร่วมกับคนหมู่มาก เช่นบางท่านนี่นะครับไปทำงานโรงงาน หรือว่าบางท่านนั้นต้องเป็นครูบาอาจารย์ ในการที่จะต้องสอนเด็กจำนวนมาก หรือว่าบางท่านนี่นะครับผมมีการโยกย้ายเข้าสู่ออฟฟิศใหญ่หรือว่าเป็น head office นั่นเองนะครับก็จะมีคนจำนวนมากทำงานร่วมกันแบบนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ ไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าดวงการงานของผู้ที่เกิดปีฉลูในช่วงของเดือนธันวาคมค่อนข้างยุ่งนั่นเองนะครับ เนื่องจากว่าตัวท่านเองนั้นจะต้องมีการรีบเร่งการทำงานนั่นเอง เพราะว่าเดือนธันวาคมเป็นเดือนสุดท้ายของปีนั่นเองนะครับ ก็เหลือระยะเวลาอีกไม่กี่วัน ประกอบกับเดือนธันวาคมนั้นมีวันหยุดเยอะมีวันหยุดยาวด้วยนะครับ บางทีวันเวลาในการทำงานของท่านนั้นค่อนข้างน้อย บางท่านนั้นก็บอกว่างานต่างๆนั้นมันจะต้องแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือมีการวางเป้าหมายเอาไว้นั่นเอง ก็เลยทำให้ตัวท่านเองนั้นค่อนข้างที่จะยุ่ง ไม่ค่อยมีเวลาเป็นของตัวเองนั่นเองนะครับ สำหรับความหมายของไพ่สิบไม้เท้าครับ ชาวปีฉลูครับ พูดถึงเดือนธันวาคมนั้นเป็นเดือนสุดท้ายของปีนะครับ ก็เหลือระยะเวลาอีกไม่กี่วันแล้วนะฮะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะจากเราไป ปีใหม่ปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะเข้ามาแทนที่ ในช่วงที่มีการเปลี่ยนศักราชใหม่นั้น ดวงชะตาของคนเราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ด้วยเช่นกันนะครับในช่วงนี้จึงเป็นช่วงที่มีความเหมาะสมเป็นอย่างยิ่งสำหรับท่านที่มีความสนใจเกี่ยวกับทางด้านของดวงชะตานั่นเองนะครับเป็นช่วงเวลาที่ตัวท่านเองนั้นควรที่จะหาโอกาสหาเวลาไปเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะครับถ้าว่าตัวท่านเองนั้นสนใจที่จะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้รีบติดต่อมาที่ผมอาจารย์นุได้เลยนะครับตาม ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างจอนี้ได้เลยผมอาจารย์นุยินดีพร้อมที่จะให้บริการทุกท่านเลยนะครับ เดี๋ยวเราขยับไปที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สองกันบ้างนี่คือไพ่ King of Wands หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือไม้เท้าไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงการงานของท่านนั้นจะมีโอกาสประสบความสำเร็จผู้หลักผู้ใหญ่คอยส่งเสริมสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับมีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าบางท่านนั้นอาจจะมีการโยกย้ายปรับเปลี่ยนขึ้นไปดูแลงานที่มีความสำคัญมากยิ่งขึ้นมีโอกาสต่อตัวท่านมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าดวงการงานที่เกี่ยวข้องกับการต่อรองเจรจาการพูดคุยของท่านนั้นจะประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีคนที่ทำหน้าที่เป็นฝ่ายขายคนที่ทำหน้าที่เป็นเซลล์ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงการงานของท่านเกี่ยวกับการหาลูกค้านั้นจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับคล้ายๆกับไพ่ Queen of Wands ที่อยู่ในตำแหน่งที่แปดไพ่ใบนี้ก็ด้วยเช่นกันนะครับผู้ที่เกิดปีฉลูนั้นเป็นคนที่มีความคล่องตัวในการทำงานสูงมากเลยทีเดียวและก็เป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดมีปฏิภาณไหวพริบดีนั่นเองนะครับและที่สำคัญก็คือว่าเป็นคนที่มีอัธยาศัยไมตรีดีมีมนุษยสัมพันธ์ดีนั่นเองนะครับดวงการงานของท่านที่จะต้องมีการพูดคุยต่อรองเจรจาการขายงานคนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายนี่นะครับก็หมายความว่าร้านของท่านหรือว่ากิจการของท่านนั้นจะมีลูกค้ามาใช้บริการเป็นจำนวนมากดวงการงานของท่านนั้นจะยุ่งหน่อยนะครับและที่สำคัญก็คือว่าจะไม่ค่อยได้อยู่นิ่งเดี๋ยวไปนู่นมานี่โดยตลอดนั่นเองนี่คือความหมายของไพ่ Queen of Wands นั่นเองนะครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หกนะฮะนี่คือไพ่ Justice ไพ่ Justice นั้นก็ด้วยเช่นกันนะครับผู้ที่เกิดปีฉลูนะครับที่ทำงานรับราชการเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงการงานของท่านนั้นจะดีมากๆจะมีความเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างดีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเมตตาเองดูส่งเสริมนั่นเองนะฮะจะทำให้ตัวท่านเองนั้นมีความเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าท่านที่ทำงานรับราชการที่อยู่ในกระทรวงที่ปกครองคนหมู่มากไม่ว่าจะเป็นกระทรวงมหาดไทยกระทรวงยุติธรรมนี่นะครับเป็นนักกฎหมายเป็นอัยการเป็นผู้พิพากษาคนที่ทำงานอยู่ในกรมราชทัณฑ์เนี่ยก็ดีมากๆเลยนะครับสำหรับความหมายของไพ่ Justice ไพ่ Justice นั้นยังจะส่งผลดีต่อผู้ที่เกิดปีฉลูนะครับที่ทำหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการเป็นสถาปนิกในการออกแบบโครงสร้างตึกต่างๆหรือว่าอาคารต่างๆที่มีความสลับซับซ้อนเยอะๆคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับระบบ ไอ ที การวางระบบคอมพิวเตอร์ต่างๆนะครับหรือว่าคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับตัวเลขการเงินรวมไปถึงพวกบัญชีต่างๆพวกนี้คนที่เป็นฝ่าย เอช อาร์ ฝ่ายบุคคลนะครับถ้าเป็นไพ่ Justice ก็หมายความว่าดวงการงานของท่านด้านนี้จะดีมากๆนั่นเองนะครับ ไพ่ใบนี้ยังฝากไปถึงผู้ที่เกิดปีฉลูด้วยนะครับว่าการที่ตัวท่านเองนั้นจะตัดสินใจทำสิ่งใดก็ตามแต่ในช่วงของเดือนธันวาคมนั้นขอให้ตัดสินใจด้วยความละเอียดรอบคอบนั่นเองนะครับอย่าใจร้อนอย่าวู่วามนะฮะไพ่ใบนี้ถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นจะไปลงนามทำสัญญาอะไรก็ตามแต่ในช่วงของเดือนธันวาคมผู้ที่เกิดปีฉลูนั้นจะต้องอ่านศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนนะครับก่อนที่จะลงนามนั่นเองเพื่อป้องกันความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวท่านได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่เจ็ดนะครับผมนี่คือไพ่ Page of Pentacles หรือว่าไพ่เด็กถือเหรียญไพ่ใบนี้หมายถึงบุตรบริวารจะนำโชคมาให้คนที่มีลูกน้องลูกจ้างมีทีมงานก็หมายความว่าลูกน้องของท่านนั้นเก่งและก็ฉลาดช่วยงานของท่านได้ดีมากๆนั่นเองนะครับส่วนท่านที่เปิดรับสมัครพนักงานใหม่เพื่อนร่วมงานใหม่ก็หมายความว่าลูกน้องทีมงานคนใหม่ของท่านนั้นเป็นคนที่เฉลียวฉลาดและที่สำคัญก็คือว่าเอาการเอางานเป็นอย่างยิ่งเลยแต่ว่าไพ่ข้อนี้จะมีข้อเสียอยู่ตรงที่ว่าลูกน้องของท่านนั้นแม้ว่าจะเก่งฉลาดก็ตามแต่นะครับแต่ว่าตัวเขาเองนั้นจะไม่ค่อยที่จะผูกพันกับองค์กรหรือว่าตัวท่านมากสักเท่าไหร่นั่นเองถ้าว่าที่ใดมีการจ้างให้อัตราที่สูงกว่าเขาก็พร้อมที่จะไปนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าลูกน้องลูกจ้างของท่านนั้นจะทำงานตามอัตราค่าจ้างนั่นเองนะครับคือจ้างเท่าไหร่ก็คือทำเท่านั้นนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ถ้าตีความหมายว่าเป็นลูกของผู้ที่เกิดปีฉลูลูกหลานของท่านนั้นจะนำโชคนำเรื่องราวดีๆมาให้กับผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่นั่นเองนะครับอย่างเช่นถ้าหากว่าลูกๆของท่านนั้นไปสอบแข่งขันอะไรประมาณนี้ลูกๆของท่านนั้นก็จะประสบความสำเร็จได้ดั่งใจฝันและตัวท่านเองนั้นก็จะปลื้มอกปลื้มใจอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับผม ไพ่ Page of Pentacles หรือว่าไพ่เด็กถือเหรียญยังตีความหมายได้ว่าผู้ที่เกิดปีฉลูนะครับท่านใดที่มีลูกๆนี่นะฮะก็หมายความว่าลูกๆของท่านนั้นจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและเมื่อยามแก่เฒ่านี่นะครับลูกๆของท่านนั้นก็จะช่วยเหลือ support ด้านการเงินการทองได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะครับ เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่กันบ้างนี่คือไพ่ Eight of Cups หรือว่าไพ่หนึ่งถ้วยนั่นเองไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าผู้ที่เกิดปีฉลูจะมีโอกาสนะครับได้เฉลิมฉลองสังสรรค์ก็มีความเป็นไปได้นะครับในช่วงปลายเดือนนั้นก็จะเป็นช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วนั่นเองนะครับก็ย่อมที่จะมีการเฉลิมฉลองกับสมาชิกในครอบครัวกับญาติสนิทมิตรสหายในลักษณะแบบนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับไพ่ใบนี้ยังหมายถึงความอุดมสมบูรณ์เกี่ยวกับอาหารการกินฉะนั้นผู้ที่เกิดปีฉลูท่านใด ที่เป็นห่วงด้านของน้ำหนักตัวเนี่ยต้องควบคุมตบะให้ดีนั่นเองนะครับเพราะว่าตัวท่านเองนั้นจะไปงานเลี้ยงงานฉลองสังสรรค์อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่หรือว่าท่านที่ทำงานอยู่ในองค์กรต่างๆรวมไปถึงบริษัทห้างร้านต่างๆก็จะมีการเลี้ยงปีใหม่ฉลองปีใหม่กันเรื่องอาหารการกินนั้นบอกได้เลยนะครับว่าไม่มีอดมีแต่คำว่าอ้วนนั่นเองนะครับไพ่ Eight of Cups ยังตีความหมายได้ว่าผู้ที่เกิดปีฉลูบางท่านนั้นจะมีโอกาสได้บ้านแต่ว่าเป็นบ้านขนาดย่อมนะครับอาจจะเป็นทาวน์เฮาส์เป็นทาวน์โฮมรวมไปถึงเป็นคอนโดมิเนียมราคาตั้งแต่หนึ่งล้านบาทจนถึงสามล้านบาทอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งไพ่ Eight of Cups ยังตีความหมายได้ว่าผู้ที่เกิดปีฉลูบางท่านนั้นอาจจะได้ทำบุญขึ้นบ้านใหม่นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้านี่คือไพ่แปดไม้เท้าไพ่แปดไม้เท้าก็หมายความว่าดวงการงานของท่านเนี่ยตัวท่านเองอาจจะได้รับผิดชอบงานค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับคนที่เป็นข้าราชการก็มีโอกาสนะครับที่ตัวท่านเองนั้นจะได้ควบสองตำแหน่งคนที่เป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขานะครับอยู่ๆเจ้านายหัวหน้างานก็อาจจะเพิ่มงานเพิ่มหน้าที่ให้กับท่านนั่นเองพูดง่ายๆก็คือว่าไม่ได้ทำหน้าที่เดียวนั่นเองนะครับบางทีบางท่านนี่นะฮะมีอาชีพหลักก็มีอาชีพรองมีการหารายได้พิเศษเข้ามาวันหยุดนะครับหรือไม่ในช่วงเย็นนะครับก็อาจจะมีการไลฟ์สดขายสินค้าวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็เอาของไปขายเพื่อเป็นการหารายได้เพิ่มเติมซึ่งถือว่าดีมากเลยนะครับแต่อาจจะเหนื่อยหน่อยนั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับผมไพ่แปดไม้เท้ายังตีความหมายได้ว่าตัวท่านเองนั้นถ้าหากว่าทำธุรกิจการค้าการขายก็คือไม่ได้ทำธุรกิจด้านเดียวไม่ได้ขายของอย่างเดียวคือขายของหลายๆอย่างทำธุรกิจหลายๆอย่างไปในเวลาเดียวกันนั่นเองนะครับนี่คือความหมายของไพ่แปดไม้เท้านั่นเองครับ ส่วนไพ่เจ็ดถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้านี้นะครับไพ่ใบนี้นั้นหลักๆเป็นเรื่องของความรักแต่ถ้าเป็นด้านอาชีพการงานไพ่ใบนี้ตีความหมายได้ว่าชาวปีฉลูนะครับที่ทำหน้าที่หรือว่ามีอาชีพที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามของผู้หญิงพวกแฟชั่นเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าผู้หญิงรวมไปถึงพวกเครื่องประดับต่างๆนะครับท่านที่เปิดร้านเสริมสวยร้านตัดผมร้านทำเล็บร้านต่อขนตาการขายเกี่ยวกับพวกเครื่องสำอางต่างๆนี่นะครับบอกได้เลยนะฮะว่าจะดีมากๆสำหรับความหมายของไพ่เจ็ดถ้วยแล้วก็การจัดอีเวนต์การจัดงานต่างๆนั้นท่านที่มีอาชีพด้านนี้ผู้ที่เกิดปีฉลูนั้นจะเฮงมากๆเลยนะครับในช่วงของเดือนธันวาคมเดือนสุดท้ายของปีนั่นเองนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงดวงการเงินของผู้ที่เกิดปีฉลูกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านในช่วงของเดือนธันวาคมนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับตัวท่านเองมีไพ่เจ็ดเหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่สามไพ่เจ็ดเหรียญนั้นก็หมายความว่าการเงินการทองของท่านในช่วงของเดือนธันวาคมนั้นจะเริ่มมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นตัวท่านเองนั้นจะหาเงินได้มากยิ่งขึ้นส่วนท่านที่มีการเก็บหอมรอมริบมาไว้นี่นะครับบางท่านนั้นอาจจะเอาเงินตรงนี้แหละไปลงทุนทำธุรกิจการค้าการขายทำอาชีพส่วนตัว บางท่านนั้นที่มีกิจการอยู่แล้วก็จะได้เอาเงินส่วนนี้แหละนะครับไปลงทุนขยับขยายกิจการให้มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นจะเริ่มทำธุรกิจนะครับหรือว่าทำอาชีพค้าขายส่วนตัวเริ่มในช่วงของเดือนธันวาคมนั้นถือว่าเป็นหมุดหมายที่ดีมากๆมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีโอกาสที่จะมีฐานะที่มั่นคงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผู้ที่เกิดปีฉลูครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปเสียด้วยนี่คือไพ่ Queen of Pentacles หรือว่าไพ่ราชินีถือเหรียญไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะได้เงินได้ทรัพย์คือหาเงินได้มากยิ่งขึ้นตำแหน่งหน้าที่การงานของท่านนั้นบางทีจะได้ค่าคอมมิชชั่นได้ค่าส่วนต่างหรือไม่อาจจะได้ค่านายหน้าและนอกจากนั้นอาจจะหมายถึงเงินโบนัสเงินพิเศษที่ตัวท่านเองนั้นจะได้รับนั่นก็หมายความว่าดวงการเงินของท่านนั้นจะดีมากๆนั่นเองนะครับพูดง่ายๆก็คือว่ามีไพ่ใบนี้จะทำให้ตัวท่านเองนั้นมีเงินมีทองเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับผู้ที่เกิดราศีกุมรับรองเลยนะครับว่าได้เงินได้ทรัพย์ตรงนี้เที่ยวในช่วงของเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ได้อย่างสบายใจการเงินไม่ขัดสนอย่างแน่นอนนะครับผู้ที่เกิดปีฉลูครับส่วนไพ่ Page of Pentacles หรือว่าไพ่เด็กถือเหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่หกไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะมีโชคมีลาภจากบุตรหลานหรือว่าบุตรบริวารของท่านหากผู้ที่เกิดปีฉลูต้องการอยากจะเสี่ยงดวงในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี่นะครับควรที่จะให้บุตรหลานของท่านลูกๆของท่านนี่นะครับเป็นคนสุ่มเลือกให้นั่นเองนะฮะมีโอกาสนะครับที่จะได้โชคจากเขามีโอกาสที่จะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามานั่นเองนะครับผู้ที่เกิดปีฉลูครับพูดง่ายๆก็คือว่าดวงการเงินการทองของผู้ที่เกิดปีฉลูนั้นจะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นดวงการเงินดีส่งท้ายปีเลยทีเดียวนะครับผู้ที่เกิดปีฉลูครับ คราวนี้ที่เราจะไปคุยถึงดวงความรักของผู้ที่เกิดปีฉลูกันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านในช่วงของเดือนธันวาคมเดือนส่งท้ายปีนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับไพ่ Eight of Cups นะฮะที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่ไพ่ใบนี้ถ้าหมายถึงความรักในหมู่ญาติมิตรในครอบครัวของท่านนั้นถือว่าดีมากเลยนะครับเพราะว่าจะมีการเฉลิมฉลองหรือว่ามีการจัดงานสังสรรค์อะไรสักอย่างหนึ่งในลักษณะแบบนี้ตัวท่านเองนั้นก็จะได้ทำกิจกรรมร่วมกันกับครอบครัวจะยิ่งเพิ่มความรักสมัครสมานสามัคคีที่ดีต่อกันนั่นเองนะครับถ้าว่าตัวท่านเองนั้นกับญาติพี่น้องมีความไม่เข้าอกไม่เข้าใจกันก็มีโอกาสนะครับที่จะปรับความเข้าใจกันในการจัดฉลองในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้านี้คือไพ่เจ็ดถ้วยนั่นเองนะครับไพ่เจ็ดถ้วยนั่นก็หมายความว่าผู้ที่เกิดปีฉลูทั้งชายและหญิงนั้นเป็นคนที่มีเสน่ห์และเจ้าชู้มากๆนั่นเองนะครับตัวท่านเองนั้นแม้ว่าจะมีคนรักมีครอบครัวอยู่แล้วก็อาจจะมีก้งมีกิ๊กมีคนเข้ามาให้ความสนใจในตัวท่านก็มีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์สานต่อคบกันแบบลับๆนั่นเองนะครับแต่ระวังปัญหาต่างๆจะตามมานะฮะถ้าว่าตัวท่านเองนั้นมีคนรักมีครอบครัวอยู่แล้วก็ควรที่จะหักห้ามใจจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีฉลูหรือว่าปีวัว ประจำเดือนธันวาคม โดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดปีฉลูทุกท่านเลยนะครับ เมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้ว ขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วย จะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผม ก็ยินดีมากๆเลยนะครับ และตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละ ไปพัฒนาปรับปรุงช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ